สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องช่างอ๊อดไฮเทคเทอร์โบนะครับ มัดยางให้ FC FC ยางขาด เสียงว่าชอบดูช่างอ๊อดหลายช่างอ๊อดบ่หมาน ดูแม่งทุกคลิป มันจำได้หมดเองยังจำไม่ได้เลย เดี๋ยวมัดเสร็จเขาจะไปยิงปลาต่อว่างั้น ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับ ปลานิลตัว3 นิ้ว ชวน FC ชวนผมไปยิงปลาครับวันนี้ ผมก็จนหลายอย่าง ว่าปลานิลกำลังลอยเลยว่ะได้มาตัวนิดหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามัดยางเสร็จก็จะไปยิงอีกนะ จับไปได้ไหม จับไป จับดีๆ มันดึงเจ็บมือหมดเลยเนาะ ต้องใช้ตัวช่วยครับ <laughs> เจ็บมือ ไม่ซื้อน่าเสียดายมากเลยครับ อยู่ไหมนี่ อยู่
แล้วแค่มันไม่ดีดมือพวกเราแม่เจ็บมือมาเลยจะดีด
ดีดมือยังไง
มันขาดมามันดีด
ขาดดีดเลยนี่
ในกรงกำลังจะถึงด่าน
ได้แล้วข้างหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดมาก่อน แหมยิงปลาขาวเว้ย สายลีดเป็นตำนี่ <laughs> เอาสายลีดยางใหญ่เลย ยิงปลา ไว้ยิงปลาขาวครับ มีไหมนะปลาขาว บ้านเองไม่มีปลาขาวดอก <laughs> มีแต่ปลาชะโด มีแต่ปลาชะโดปลาขาวไม่มี FC นี่เป็นลูกชายของคนที่รีวิวปืนครับผมครับ ปืนยิงปลานั่นแหละครับ ปืนยิงปลาที่เขาคนประกอบเนี่ยครับพ่อเขา ใช่ไหม รีวิวปืนยิงปลาวะ ปืนยิงปลาสั่งมาแต่ไหน
เอออำนาจหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่ไอ้
จังหวัดน่านไม่ใช่อำนาจ หมวยอำนาจอำนาจ
ช่างดัง วัดนั่น
ดังดังไหมจังหวัดน่าน
ไม่รู้ไม่ได้เขาไปดูในช่อง ไม่ดูในช่องออ
อยู่ไหมนี่
รู้
อยู่กินเลยเนาะ อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ก็ขาดครับ <laughs> ถามว่าอยู่ไหมไม่อยู่ก็ขาดวะ ไม่อยู่ก็ขาดขาดก็ไม่อยู่ มันลวงมันจะอยู่นี้
เนี่ยไก่มันชอบหลั่นเองด้วย
ไง กดดู เออ
เวลาโดนกิ่งไม้
พยายามเนี่ย พยายามปลดเนาะ เสร็จแล้วครับ มัดยางให้ FC ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมช่างอ๊อด วีเทคเทอร์โบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ